ตลอดหลายปีที่ผ่านมา Isuzu Panther ยังคงเป็นตำนาน ทั้งในอินโดนีเซีย และในหมู่แฟนรถดีเซล ชื่อเสียงของรถยนต์รุ่นนี้สร้างขึ้นจากความแข็งแกร่งประหยัดน้ำมันบำรุงรักษาง่าย และความทนทานแม้ว่าการผลิตจะยุติลงอย่างเป็นทางการในปี 2021 แต่ Isuzu ยืนยันว่าอะไหล่แท้จะยังคงได้รับการสนับสนุนอย่างน้อย 15 ปี ซึ่งหมายความว่าคาดว่าอะไหล่ของ Panther จะยังมีจำหน่ายไปจนถึงอย่างน้อยปี 2036 การรับประกันนี้ช่วยรักษาความเชื่อมั่นในหมู่เจ้าของรถเดิมแม้ว่าแบรนด์จะเปลี่ยนกลยุทธ์ไปสู่รถเพื่อการพาณิชย์ก็ตาม ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมามีกระแสการคาดเดาเกี่ยวกับการกลับมาของ Panther เกิดขึ้นอย่างมากมายมีข่าวลือว่า Isuzu อาจนำ Panther รุ่นใหม่ หรือ MPV SUV ที่ได้รับแรงบันดาลใจจาก Panther กลับมาอีกครั้งในปี 2025 หรือ 2026 โดยผสมผสานแก่นแท้ของความคลาสสิกเข้ากับเทคโนโลยี และการออกแบบที่ล้ำสมัยข่าวลือเหล่านี้มาจากภาพร่างแนวคิดการรั่วไหล และการรายงานข่าวจากสื่อยานยนต์ที่บ่งชี้ว่า Panther จะกลับมาอีกครั้งสำหรับคนรุ่นใหม่ แนวคิดนี้ไม่เพียงแต่จะรื้อฟื้นความทรงจำในอดีตแต่ยังรวมถึงการแข่งขันในตลาดที่มีความต้องก่อ หาด้านการปล่อยมลพิษความปลอดภัย และคุณสมบัติต่างๆ มากขึ้น จากข้อมูลที่รั่วไหลและรายงานต่างๆ ระบุว่า Panther รุ่นใหม่ จะใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบคอมมอนเรล 2.5 ลิตร ที่ได้มาตรฐานการปล่อยมลพิษยูโร 5 ให้กำลังประมาณ 130 แรงม้าแรงบิด 320 นิวตันเมตร คาดว่าจะมาพร้อมกับเกียร์ธรรมดา 6 สปีด หรือเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีด ซึ่งเป็นอุปกรณ์เสริมมอบความยืดหยุ่น ทั้งในด้านสมรรถนะและการขับขี่ที่นุ่มนวลทั้งในเมืองและบนทางหลวงเครื่องยนต์คาดว่า จะได้รับการปรับปรุงให้ดีขึ้น ลดแรงสั่นสะเทือนประหยัดน้ำมันมากขึ้น และตอบสนองได้ดีกว่า Panther รุ่นเก่า ด้านการออกแบบรุ่นใหม่นี้คาดว่า 5 จะได้รับการปรับปรุงใหม่ทั้งหมด ทั้งเส้นสายที่เฉียบคม และลู่ลมมากขึ้น กระจังหน้าที่โดดเด่นยิ่งขึ้น พร้อมการตกแต่งด้วยโครเมียมไฟเลดดีไซน์ดุดัน และรูปลักษณ์ที่ผสมผสานความทันสมัยเข้ากับเอกลักษณ์ที่แข็งแกร่ง ภายในมีข่าวลือว่าห้องโดยสารจะผสมผสานความคลาสสิกเข้ากับเทคโนโลยีสมัยใหม่ คาดว่าจะมีแผงหน้าปัดดิจิทัลระบบอินโฟเทนเมนต์หน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ ซึ่งอาจจะวางในแนวตั้งและวัสดุโดยรวมที่ดีขึ้น แต่ยังคงไว้ซึ่งความรู้สึกที่ใช้งานได้จริง และความทนทานนอกจากนี้ยังมีรายงานการอัปเกรดด้านความปลอดภัยได้แก่ถุงลมนิรภัยคู่หน้า ระบบเบรก ABS ระบบควบคุมเสถียรภาพอิเล็กทรอนิกส์ ESC และระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่อื่นๆ เพื่อให้สอดคล้องกับความคาดหวังในปัจจุบันบางแหล่งข่าว ยังระบุด้วยว่า Isuzu จะติดตั้งอุปกรณ์ที่ทันสมัยกว่าไห ห่อเทียบเท่ากับที่คู่แข่งนำเสนอเพื่อให้เป็นรถ MPV SUV ที่สามารถแข่งขันได้สำหรับครอบครัวและผู้ใช้รถอเนกประสงค์ อย่างไรก็ตามยังมีข้อกังขา และความระมัดระวังอยู่บ้าง Isuzu Indonesia เคยระบุว่ายังคงมุ่งเน้นไปที่รถยนต์ เพื่อการพาณิชย์ และยังไม่มีความมุ่งมั่นที่จะกลับมาทำตลาดในกลุ่มผู้โดยสารแม้ว่าผู้บริหารจะยอมรับว่า Panther มีคุณค่าของแบรนด์ที่แข็งแกร่งในอินโดนีเซีย และเป็นที่กล่าวขวัญในหมู่แฟนๆ แต่พวกเขาก็ตั้งข้อสังเกตว่าการฟื้นตัวใดๆ จะขึ้นอยู่กับความต้องการของตลาดสภาพแวดล้อม ด้านกฎระเบียบ และการวางกลยุทธ์ที่สอดคล้องกัน อุปสรรคหนึ่งคือกฎระเบียบด้านการปล่อยมลพิษตลาดสมัยใหม่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และภูมิภาค